สวัสดีครับ
สวัสดีครับ สวัสดีอาจารย์มอสครับผม นี่ได้เครื่องเสียงชุดเดิมชุดเก่าของเขามาแล้วครับผม
เสียงที่คิดถึง
เออ
นักร้องลืมพูดซิกแล้วก็เต้าเหล่าแล้วก็เปิด มาเลยตอนนี้ เร็ว นักร้องลืมพูดซิก เพลงเปิด มาหน่อย อ่านักร้องสัวฟ้ากับน้ำโหลดมามาต่อดนตรีให้น้ำค่ะมาสิได้ smooth เลย
เดี๋ยวไปดูนะ
มา standby เลยเดี๋ยวจะซ้อมดูพูดซิปแล้วก็จะเศร้าเหล่าก่อนนะคะเดี๋ยวเราจะไหลคอนเสิร์ต
เออ
สามสี่เพลง อ่ะ ยืนยืนหนู
ในวะไอรถ ไหนวะ
นักร้องมา เราเต้นไปถึงเอ่อ
เบสครับ
ครึ่งเพลงนะแล้วก็จะ ต่อเพลงที่สองเพลงที่สองจะจบมันจะมีช่วงหลังที่เราสวนอย่างนี้ใช่ไหมเราสวนไปแล้วก็สวนกลับเลยนะเท่ากับสี่แปดประมาณสี่แปดนะ พอมาถึงปุ๊บเนี่ย เข้าท่อนถ้าเป็นถ้าเป็นท่อนเนื้อเต้นเต้นเข้าเซตเลย นะจนจบเพลงจบเพลงก็เข้าบล็อกจบปกติ
คีย์บอร์ดครับ
แล้วก็ซาเล่า
สองครับ สามครับ ต้องบอกครับ
สวัสดีครับ อยู่แถวนี้บ่
ช่างเบลครับ
สังเบล
แม่นครับผม
อ๋อ
คนไม่ได้ดัง
<laughs> คนไม่ได้ดัง แบบไหนคนไม่ได้ดังไม่ได้ดังฮะ
สวัสดีครับผมช่างเบลเครือสาพัฒน์ครับผม
โอ้ยสุดยอดครับ มานานแล้วบ่
เพิ่งมาครับผมพอดีมาปิดทองฝังลูกนิมิตอยู่เนี่ยบ้านอะไรนะอยู่เนี่ย จำไม่ได้
สะทองบ่ มันยัง
เดี๋ยวดูก่อนอยู่เนี่ย
โอ้ยงานมันหลายนะ
ฝังปิดทองนี่อยู่ใกล้ๆนี่ก็เลยมา พาคนแก่มาเขาจะมาดู
สาวน้อย
สาวน้อย ตอนแรกว่าจะนั่งดูข้างนอกตรงเนี้ยไปมาใจฮึบฮึบฮึบ เดินไม่ไหวยังมาก็เลยเออพาพามา
โอ้บ่ครับ
มาให้กำลังใจทีมงานเครื่องเสียงด้วย
ครับผม
งานแรกจากเก็บตัวมา
โอ้โห สุดยอด
ครับผม
บ่รู้ว่าเจ้าของเฒ่าหรือยังครับ แต่ว่าเจ็บไปหมดเอาโลด
อืม
ตอนสมัยเป็นบ่าวมันก็คือจั่งบ่เป็นหยัง
กี่วันนี่ห่างกันนี่กี่วัน
ตัวไหนครับ
กับชุดนี้ ชุดนี้นะ
ระยะทำเหรอครับ ที่ทำจริงๆอ่ะสามวันครับ
สามวัน
ใช่ครับ เพราะว่ามันคว่ำวันที่ยี่สิบสองใช่ไหม
แมนครับ
ครับ แล้วก็ยี่สิบสามเรารถไปเข้าอู่
อืม
ยี่สิบสามยี่สิบสี่ยี่สิบสี่รถกลับมาชัยภูมิครับ
อืม
แล้วก็ที่ได้ทำจริงๆอ่ะคือยี่สิบห้ายี่สิบหกยี่สิบเจ็ด
โอ้
สามวันครับ
ไวอะ
มันมันทำอะไรบ้างครับ
เปลี่ยนชุดเสียงกลางแล้วก็ชุดอ่าอ่าตู้ของรถนะครับ พังหมด
อืม
ครับ
ไฮดรอลิกใช่ไหม
ไฮดรอลิกตรงตู้ไม่มีปัญหาไฮดรอลิกตู้ชุดลำโพงไม่มีปัญหาไฮดรอลิกจะมีปัญหาตรงฝา
ตรงฝาเปิด
ฝาใช่ครับ
อ่า
ตรงฝาเพราะมันแตกออก แล้วก็ข้างรถข้างรถตอนนี้คือความสวยงามตัดไปก่อน
อืม อ่า
ไม่มีความสวยงามอะไร
ให้ใช้งานใช้งานก่อน
ครับเอาเอาลำโพงมาให้ได้ก่อน
เออ
เอาลำโพงกลับมาให้ได้ แล้วลำโพงเราก็เปลี่ยนไปเจ็ดใบครับเสียงกลาง
เสียงกลางเจ็ดใบ
ครับใบใหม่เลย
ตู้เบสล่ะ
ตู้เบสเอ่อตู้ไม่มีไม่เป็นไรแต่ดอกมีปัญหาคือแม่เหล็กเคลื่อนศูนย์เพี้ยน
อ่า
แล้วมันทำให้วอยเบียดครับ
กี่กี่กี่ตัว
สิบเก้าดอก
สิบเก้าดอกเลยนะ
ใช่ครับเปลี่ยนใหม่
ก็คือเปลี่ยนดอกใหม่หมดเลย
ใช่ครับ
แต่เป็นตู้เดิม
ใช่ครับ
โอ้
ก็คือตู้ไม่มีปัญหาอะไรแค่มันด้วยแรงที่มันเหวี่ยง
อ่าใช่ใช่
แล้วแม่เหล็กมันเคลื่อนนิดนึง
อ่า
วอยมันเบียดทีนี้ ใช่
โอ้ สิบเก้าดอกเลยใช่ไหม
ใช่ครับมันทำให้อ่า มันไม่ดิ้นเนี่ยวอยมันเบียดแล้ว
อืม
ครับ ก็คือวอยมันเบียดก็ก็โลเป็นสิบเก้าดอกตู้กลางเจ็ดใบครับที่เสียหาย
อ่า
power ไม่มีปัญหาอะไร
มูลค่าเท่าไหร่
เสี่ยนนท์บอกคร่าวๆบอกว่าประมาณเจ็ดแสน
โอ้
ครับ ที่เหตุการณ์ครั้งนี้อันนี้คร่าวๆนะครับ
อ่า
ครับประมาณคร่าวๆ
โอ้
อาจจะเยอะกว่านี้ก็ได้หรืออาจจะน้อยกว่านี้อันนี้อันนี้คร่าวๆเหตุที่คุยกันก็คือประมาณเจ็ดแสน
อืม ครับ
ประมาณนี้
ก็ถือว่าเอาเรื่องแล้วกันครับนะสำหรับในเรื่องของราคานะครับสำหรับ อุบัติเหตุรอบนี้นะครับ
งานเวลาเขาลิงบอกครับ
โอ้
กับเพื่อนสร้างหน่อยบ้าบ้านนะครับ ท่านก็จะเป็นเงินถึง
ดอกเบสสิบเก้าดอกครับ เปลี่ยนใหม่ครับ
ต้อง
เสียงกลางเจ็ดใบครับ โอ้โห
ไงไงก็มาหาสม
เดี๋ยวพาไปดูไกลๆครับ
อันนี้ก็ต้องขอประทานอภัยนะครับสำหรับพ่อแม่พี่น้องที่ซื้อบัตรเข้ามาแล้วนะครับ เนื่องจากว่าเขาเพิ่งล้อมเสร็จนะครับดังนั้นก็แจ้งให้รับทราบนะครับ ขอความร่วมมือนะครับออกไปด้านนอกก่อนแป๊บเดียวนะครับ เก็บบัตรเข้ามาใหม่นะครับ แจ้งให้รับทราบนะครับ
อ้าวขอความอนุเคราะห์นะครับแฟนๆสาวน้อยเพชรแพงที่นั่งในตอนนี้เลยนะครับขออนุญาตพ่อพ่อแม่แม่ทุกๆคนเด้อเพื่อความเป็นระบบระเบียบนะครับบางคนเอาอาวุธเข้ามานำนะครับอันนี้เพื่อยังมองบ่เห็นพี่น้องครับฉะนั้นคือเพื่อเจ้าหน้าที่เพื่อที่ตรวจสอบอาวุธพร้อม เพื่อความนะครับพร้อมเพรียง หลายๆสิ่งหลายอย่างเพื่อความปลอดภัยของพี่น้อง นะครับเดี๋ยว นะครับพี่น้องอันไหนของสำคัญเก็บไปน้ำเด้ออย่าเอาไว้กระเป๋าเงินกับโทรศัพท์อย่าเอาไว้น้ำมันอีเสียมันเสียหายเด้ เออฉะนั้นคือพี่น้องนะครับขอความร่วมมือจากนะครับท่านเจ้าภาพเดี๋ยวนะครับพี่น้องเชิญออกไปข้างนอกก่อนเนาะเพื่อจะได้เก็บบัตรจองตั๋ว แล้วก็ความเป็นระบบระเบียบในการตรวจอาวุธนำ นะครับเคยเจอมาหลายบ้านเด้พี่น้องแบบนี้ละ เออเพิ่นบ่ออกไปน้ำมูบ่ได้เพิ่นเสียงมีดเพิ่นเสียงมีดไว้ เออ ฉะนั้นคือเจ้าหน้าที่เพิ่นสิตรวจตรวจง่ายครับฉะนั้นคือเรียนเชิญแฟนๆขอโทษขออภัยพี่น้องผู้เขามาก่อนเนาะเพราะว่าสังกะสีเฮากับมาคำจังหน่อย เพิ่นบ่ทันได้เก็บบัตรจองตั๋ว นะครับเราก็เงินที่พี่น้องเก็บบัตรเข้ามานี่ครับเจ้าภาพเพิ่นสิไปร่วมไปทำบุญกับทางวัดเด้ออย่าคิดว่าเจ้าภาพเพิ่นสิเอาเงินของกระเป๋าเจ้าของนะครับเงินทุกบาททุกสตางค์ที่รายได้หลังจากหักค่าใช้จ่ายนะครับเพิ่นก็สิไปถวายวัดนะครับร่วมทำบุญ อ่ะซ่อมเลยครับอาจารย์ครับเดี๋ยวพี่แม่นเลยสิมาซ่อม
แดนเซอร์ลุกเร็วเร็ว เดินเดินเดินเท้าเอว
ชิว่าชื่อชื่อ เด็กโตมาแมนหุ่นปานนาลาโกเด็กโตมาแมนหุ่นปานนาลาโกสิบบ่หุ่นมาโชว์คือคักแท้น้ออาย อยากอายตอนบ่นำผู้สาว สั่งบ่อยากอายตอนบ่นำผู้สาวกางเกงในสีขาวคือเป็นไห้แท้น้อโอ้ โหละนา กางเกงลีวายซื้อมาแต่ใส่น้ออายกางเกงลีวายซื้อมาแต่ใส่น้ออายลุ่นใส่แบบสบายลงเปิดหน้าต่างมาพอ คงสีเย็นนอนน้องเห็นแล้วอยากหัวหล่อคงสีเย็นนอนน้องเห็นแล้วอยากหัวหล่อโอ้พอคนรูปหล่อ ลืมผู้สิบลืมผู้สิ อ่า เข้าเลยตึดตึดตึด ใช่ไหมครับ แค่นี้ใช่ไหมฮะ
จบแค่นี้ใช่ไหมครับ
อ่า
โคด้าส่งต่อเลยเหรอ สิบว่าท่านไอ้หูดซ้ำเบิดแล้วเพลง เปล่าหูดไหม รูดเมื่อคืน มันหูดว่าคืนมันเปล่าหูดโทษ ก็เลยหูดทำเจ้าของ อ่ะ หูดกี เออ ลูกถามไปซื้อหอดลงเกลือไปที่สุดใหม่ แจ้งกระดอสองร้อยกว่าบาท แมน ฮะ
รอเต็มเพลงเดี๋ยวฟุกเดี๋ยวฟุกแข็งแรงกว่าฟุกร้องขึ้นก่อนท่อนแรกให้ฟุกร้องขึ้นก่อน อ่าเต็มเพลงเต็มเพลงแล้ว อ่า โหเต็มเพลง เต็มเพลงเต็มเพลงเลยใช่ไหมพ่อ เต็มเพลงเลย
เพลง
พามาดูตู้ครับ เชื่อมใหม่หมดเลยนะครับสำหรับเหล็กนะครับ เนี่ยครับ เจ็ดใบใหม่ครับ อยู่ฝั่งนี้ฝั่งด้านในครับ เจ็ดใบใหม่ครับ
สาวกางเกงในสีขาวคือเป็นไทยแท้นอ โอ้ ละนา กางเกงลีวายซื้อมาแต่ใส่น้ออายกางเกงลีวายซื้อมาแต่ใส่น้ออายหลุดใส่แบบสบายลูกเปิดหน้าต่างมาก่อนคงสีเย็นน้องน้องเห็นแล้วอยากหัวหล่อคงสีเย็นน้องน้องเห็นแล้วอยากหัวหล่อโอ้พระคุณลูกหล่อ ลืมหูสิบลืมหูสิบโอ้ ละนา โอ้โอ้โอ้ลืมหูสิบลืมหูสิบโอ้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 ลืมหูสิบลืมหูสิบลืมหูสิบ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 โอ้ ละนา ลืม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 หูสิบลืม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 หูสิบลืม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 หูสิบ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  แต่งตัวมาแมนหุ่นปานนาโกแต่งตัวมาแมนหุ่นปานนาลาโกสิบบ่หุ่นมาโชคคือคักแท้น้ออายสำบ่อยากอายตอนบ่น้ำผู้สาวสำบ่อยากอายตอนบ่น้ำผู้สาวกางเกงในสีขาวคือเป็นอายแท้น้อโอ้ ละนา กางเกงลีวายซื้อมาแต่ใส่น้ออายกางเกงลีวายซื้อมาแต่ใส่น้ออายรุ่นใส่แบบสบายรุ่นเปิดหน้าตั้งมาพอคงสีเย็นเนาะน้องเห็นแล้วอยากหัวเราะคงสีเย็นเนาะน้องเห็นแล้วอยากหัวเราะโอ้บอกคุณรูปหล่อ ลืมผู้สิบลืมผู้สิบโอ้ ละนา โอ้โอ้โอ้ลืมหูสิบลืมหูสิบโอ้โอ้โอ้ลืมหูสิบลืมหูสิบลืมหูสิบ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  โอ้ ละเนย ลืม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 หูสิบลืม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 หูสิบลืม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 หูสิบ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 